สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารอ๊อดลุงแม่ธรณีครับ สวัสดีชาว YouTube นำเด้อครับ เมื่อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ เมื่อนี้มาหาของกินเนาะ นะครับหน้าทุ่งนาอยู่หลังสวนหลังบ้านครับ อันนี้บ้านหลังไงของพ่อครับ บ้านสวนที่ผมอยู่อยู่ทั้งพุ่นครับ นี่ครับ ทางผีก็ยังยึดถือชีวิตดำหน้าอยู่ครับนี่พี่น้อง ทางผีปั่นวานเอาครับ โอ้ยมันนี่ก็ฝนตกฝนลิ้นครับเบิงพี่น้องคอยมากลางฝนเลย มันนี่ก็ได้อาวุธคู่กายมาสามสิ่นเนาะ ก็คือมุงดักปลาซิวบดักกุ้งนะครับกับ อ่ากะปิ นะครับกะปิ กับข้าวเจ้านะฮะที่จะมาปั้นล่อเหยื่อนะครับพี่น้อง เดี๋ยว ข่อยลืมเอาขากล่องมาไม่หาเอ้ย เรียกว่าโทรศัพท์อยู่นำเจ้าของ เดี๋ยวผมใส่เหยื่อก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ครับเสร็จเป็นหนึ่งครับ ใส่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมื้อเช้าทำมาเบิ่งกัน ว่าสิได้หยังแน่นะครับตะข่ายตัวที่หนึ่งลงไปแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเหลืออีกสองอันยังไม่ได้ชี้ครับนี่เพิ่งสั่งมา จากลาซาด้า เดี๋ยวจะทำการวางทางนี้อีกสองอัน โอเคครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ ครับผม มาต่อครับ เนื่องจากไม่ได้เอาขากล้องมาเลยไม่ได้สต็อปก็ไม่ได้ถ่ายตลอดให้ดูนะครับ ก็นี่ครับตรงนี้หนึ่งที่นะครับ มีสามหลังนะครับตรงนี้หนึ่งตรงนั้นหนึ่ง นะครับอืมมารอดูกันว่า พรุ่งนี้เราจะได้อะไรนะครับ ก็กับข้าวนะครับก็มีกินอยู่ครับอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ว่า อยากจะกินอาหารแบบนี้บ้างครับ เนาะ กินปลาซิวกินกุ้งนาอะไรบ้างนะฮะ อยู่ที่บ้านก็กินแต่เนื้อหมูเนื้อไก่ เริ่มเบื่อแล้ว <laughs> ฮะ มาหากิน อของมีตามทุ่งนาบ้างนะครับ อยู่นี่อีกหนึ่งหลังนะครับ อันนี้สั่งมาอันละ เท่าไหร่ละลืมละ อันละไม่กี่บาทแล้วครับ สั่งมาได้หลายวันแล้วแต่เพิ่งมีเวลาว่างมาใส่ครับ ก็ใส่ก็มีข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวเอ้ยข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวทุย ข้าวเจ้ากับอ่ากะปิครับนะฮะผมผสมข้าวเจ้ากับกะปิดูว่ากุ้งจะชอบไหม นะครับแต่น้ำตรงนี้เนี่ยมีตลอดปีเลยนะ ไม่เคยแห้งครับ ช่วงนาปรังเขาก็ทำเหมือนกันครับคือน้ำมันไม่ไปไหนน้ำมันอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็คืออย่างแบบ แห้งสุดๆก็คือ ไม่เห็นดินอ่ะเนี่ยไม่เห็นดินในพื้นพื้นนาแปลงเนี้ย คือน้ำจะอยู่ริมริมอยู่แบบอย่างนี้ตลอดกับนาผืนเนี้ย เพราะว่าด้านบนจะมีคลองใหญ่นะครับ แล้วเวลาเขาทำน้ำ สูบน้ำคลองทำนาปรังที่น้ำที่เหลือมันก็ไหลมามารวมตรงเนี้ยนะครับตรงนี้จะเป็นแอ่ง ผมว่าถ้าตรงนี้ใส่เบ็ดนี่ปลาไหลเยอะแน่ๆเลยนะครับ แหล่งปลาไหลเลยตรงเนี้ย ตอนนี้ก็ข้าวก็ยังไม่อันนี้เท่าไหร่ครับเพิ่งจะ นี่ก็หว่านได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วตัวนี้ก็เพิ่งดำนาเสร็จหนึ่งเดือนครับ อันนี้อันนี้หว่านอันนี้ดำนี่ฮะ สังเกตดูว่านาดำเนี่ยเร็วกว่านาหว่านนะครับดูครับ นี่ยังไม่ยาวนะ เนี่ยอันนี้หว่านก่อนเลยนะหว่านก่อนตัวนี้เลย เนี่ยตัวนี้เพิ่งดำ แกใส่ปุ๋ยแล้วครับนี่ใส่ปุ๋ยวันเดียวครับดูครับเขียวแก่เลยครับเห็นไหม ตัวนี้ใส่ปุ๋ยแล้วเขียวแก่นี่ตัวนี้ข้างบนแกหว่านเอาครับเพราะว่า มันน้ำมันคนละชั้นไงเนี่ยตัวนี้มันสูงแล้วน้ำมันไม่มี ถึงจะเอาน้ำมาใส่ก็น้ำไม่อยู่ครับนี่น้ำหายหมด แกก็เลยต้องหว่านเอานี่ สี่แปลงเนี้ย ต้องหว่านเอา ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะไม่มีน้ำเพราะแกต้อง เอาเครื่องมาสูบน้ำจากตัวนี้มาใส่ตัวนี้ถึงหว่านปุ๋ยได้นะครับเนี่ย ข้าวคนละสีเลยเห็นไหม โอเคครับผมฝนตกแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมต้องเข้าบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันพรุ่งนี้เราจะได้อะไรเดี๋ยวผมจะทำคลิปไปดูนะครับสามอันนี้ ฝั่งนี้จะได้อะไรแล้วก็ฝั่งนี้จะได้อะไร จะได้หรือว่าจะหาย <laughs> คอยดูกันแล้วกันนะพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับไม่มากมายก่ายกองนะครับผม สบายๆครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมคิดถึงทุกท่านครับสวัสดีครับ